อ่าเอาแล้วเอาไหมเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยไม่แล้วเหรอหกอุ้ยเจ็ดอุ้ย
โอ้ยเสียวเว้ยเอาขยับไปหน่อยนึงนะ
แปด
เออ
โอเคเอาเก้าสิบโอ้โหไวมากสิบเอ็ดสิบสองโอ้โหสิบสามสิบสี่สิบห้า
มึนหัวไหมเละ
สิบ หก
มึนหัวไหมเละ
เอาไว
เอาหัวทิ่มแรงขนาดนั้นมึนหัวไหม
้ ได้แล้วกิน
อืม
เกิน
อ่ะฮะ แล้วไงต่อ
สี่และที่
อะ
ดีที่สุดคือนก
มันไม่ทำมัน.